นี้เสนอในเรื่อง ความจริงที่ต้องเจอ ก่อนคนจะแก่ มนุษย์เราทุกคนเกิดมามีเวลาอยู่ด้วยกันแค่ช่วงเวลาเดียวเท่านั้นสั้นยาวแค่ไหนกำหนดไม่ได้ไม่รู้อยู่ที่เรามาเจอกันเพื่อเป็นของขวัญ เพื่อเป็นบทเรียนเพื่อเป็นการลงโทษหรือเพื่อเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกัน อะไรไม่สบายใจหยุดคิด อะไรจะเกิดก็อย่าไปฝืนเอาไว้ อะไรขัดตาทำเป็นว่ามองไม่เห็นไปบ้าง อะไรที่หนักใจก็อย่าไปคิดมากทำงานอะไรที่ปวดหัวไกลตัวก็ปล่อยผ่านไป อะไรที่เบิกบานให้เก็บไว้ใจสุขสันต์ อะไรให้ทุกข์ใจก็ปล่อยวางไปอย่ายึดติดกับมัน อะไรที่ไม่สำคัญก็ลืมไปจะได้ไม่หนักใจ เป็นคนดีความดีไม่มีวันจืดจางอยู่ในที่มืดก็สว่างอยู่ในที่รกร้างก็เด่นอยู่กลางแดดร้อนก็ร่มเย็น อยู่ในที่ที่ไม่มีใครเห็นก็ยังเป็นคนดี เข้าใจคนจะได้บริวาร เข้าใจงานจะได้ผลสำฤทธิ์เข้าใจในชีวิตจะได้มีความสุข พอใจในสิ่งที่ตนมีพอดีในสิ่งที่ตนเป็น เชื่อในสิ่งที่ตนเห็นแล้วจะเป็นผู้ที่มีความสุข เหนื่อยเพราะงานไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เหนื่อยเพราะใจเรื่องใหญ่กว่า บนถนนชีวิตที่แสนยาวไกลปลายทางอยู่ที่ใดก็ไม่มีใครรู้ ขอบคุณคำที่ว่าร้ายที่ทำให้เรารู้ว่าเรายังมีดีให้คนได้อิจฉา ขอบคุณคำนินทาที่ทำให้เรารู้ว่ายังมีคนสนใจในตัวเรา ขอขอบคุณคำโกหกที่ทำให้รู้ว่าใครปกปิดความจริง ขอบคุณคำเยินยอที่ทำให้รู้ว่าเราต้องหนักแน่นมั่นคง ขอบคุณข่าวลือที่ทำให้รู้ว่าใครคือเพื่อนเพราะเพื่อนแท้เท่านั้นที่จะเชื่อในตัวของเรา ขอบคุณคำร้ายๆที่ทำให้เราเข้าใจชีวิตดีขึ้น ขอบคุณคนร้ายที่ช่วยผลักให้เรานั้นเข้าใกล้คนดีๆไม่มีใครหนีความจริงแม้จะหาทางหนีทุกสิ่งทุกอย่าง สุดท้ายก็ต้องเจอกับความจริงกับสิ่งที่เราได้ทำมานั้น ชีวิตนี้สั้นนัก ลืมให้ไวอภัยให้เร็ว ยิ้มเหมือนไม่เคยโกรธกัน หัวเราะเหมือนไม่เคยร้องไห้ รักเหมือนไม่เคยอกหัก สู้เหมือนไม่เคยแพ้ ไม่อิจฉาใครให้เสียเวลา เริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อ โดยไม่ต้องแคร์ในสายตาใคร ดีแค่ไหนเขาก็ว่า ดีแค่ไหนเขาก็นินทา ดีแค่ไหนเขาก็ไม่พอใจ ไม่เป็นไร เราก็ทำดีมันต่อไป ความจริงที่คนแก่ หรือผู้สูงอายุต้องเผชิญ อย่างแรกนั่นก็คือ ความสันโดษในบั้นปลายชีวิต นี่คือความจริงที่ว่าจำนวนคนรอบตัวของเราจะลดลงตลอดเวลา อันที่จริงแล้วมนุษย์ไม่ได้ลดลง หากคิดหลักความเป็นจริง คนรุ่นพ่อรุ่นแม่ รุ่นปู่ย่าตายายส่วนใหญ่ก็จะหายไปหมดแล้ว ส่วนคนที่อยู่ในวัยเดียวกันกับเราก็เริ่มลดน้อยลงไป แล้วที่ยังอยู่ก็จะมีปัญหาในการดูแลตัวเอง ไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องยากขึ้นทุกที ส่วนคนรุ่นหลัง รุ่นลูกรุ่นหลาน ก็กำลังง่วนอยู่กับการใช้ชีวิตในการทำงานประกอบอาชีพ แล้วก็ความเป็นอยู่ของพวกเขา เพราะว่าคนรุ่นเก่ากับรุ่นเราดำเนินชีวิตต่างกัน วิถีชีวิตคนเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นณวันนี้ ลูกหลานจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรามากมายนัก แล้วคู่ชีวิตของเราบางคนบางครอบครัวก็อาจจะจากเราไปก่อน เร็วกว่าที่เราคาดคิดไว้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะถูกทิ้งไว้อยู่กับเวลาที่ว่างเปล่าคนเดียวก็เป็นได้ เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวให้ได้ และยอม